สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ๋า <laughs> อันนี้แม่ดาวก็มีออเดอร์มาอยากทานผัดขิง แม่ดาวก็เลยอของในอยู่ในตัวที่ซื้อมาตุนๆไว้แล้วค่ะ ก็มีปีกไก่นะคะ แล้วก็มีสะโพกไก่ด้วยนะคะ แล้วก็มีเห็ดหอม แม่ดาวไม่ไม่มีเห็ดหูหนูนะคะ ก็เอาเห็ดหอม แล้วก็มีหอมใหญ่หอมใหญ่หนึ่งหัวนะคะ แล้วก็ขิงใส่พริกแค่สามเม็ดพอให้มีรสชาติเผ็ดหน่อย แล้วก็แม่ดาวจะใส่วุ้นเส้นด้วย ชอบแบบนี้ ก็เรามาดูกันนะคะ แม่ดาวก็เตรียมเครื่องปรุงไว้เยอะแยะเลยค่ะ มีซีอิ๊วดำนะคะ อย่างหวานแล้วก็มีซีอิ๊วขาว ซอสฝาเขียว เต้าเจี้ยวนะคะ แล้วก็น้ำปลาอย่างละสองช้อน ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็มีผง ผงนัวนะคะ แล้วก็ซอสหอยเจนะคะ แม่ดาวก็หั่นหมดแล้ว เป็นหอมหัวใหญ่ ขิง แล้วก็เห็ดนะคะ เห็ดหอม พริกนะคะ เตรียมไว้พร้อมหมดแล้วค่ะ จะได้ไม่ต้องวิ่งไปวิ่งมา ในทีนี้แม่ดาวก็จะเอาอ่าน้ำปลานะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คลุกก่อน เดี๋ยวก็ไม่ต้องใส่น้ำปลาแล้วนะคะ คลุกให้เข้าเนื้อไปเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาเตรียมผัด ใส่น้ำมันลงไปแล้วผัดขิงนะคะ ผัดขิงมีปีกไก่แล้วก็มีส่วนส่วนของสะโพกไก่นะคะเอาละค่ะ เมื่อกี้ลืมกระเทียม <laughs> ขาดไม่ได้คือกระเทียม ใส่พริก โอเค เพื่อไม่ให้มันฉุนก็ใส่ขิงลงไปเลยเสร็จแล้วก็ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยอันนี้ทำเป็นกว้างหน่อยนะคะ จะได้เห็นเยอะๆหน่อย เสร็จแล้วก็ใส่เห็ดหอมลงไป หอมมากเลยค่ะ ทีนี้แม่ดาวก็จะใส่ไก่ลงไปละ ใกล้ๆหน่อยนะ แม่ดาวก็จะใส่ ซอสฝาเขียวนะ ใส่ลงไปหมดเลยนะคะ อ่าสองช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวช้อนโต๊ะนึง แล้วก็ใส่ น้ำมันหอยเจนะคะสองช้อนโต๊ะ เพิ่มไฟแรงหน่อยนึง แล้วก็จะใส่ อันนี้ซีอิ๊วดำใส่ลงไปเลย ซีอิ๊วดำแดงหวานนะคะ หนึ่งช้อนช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็ เต้าเจี้ยวนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปให้หมดเลย ใส่พริกไทยลงไป เอาที่ชอบนะคะพริกไทย ชอบเท่าไหร่ก็ใส่ลงไปเลย พริกไทยขาวพริกไทยดำใส่ไปด้วย หอมหอม กลิ่นหอมของขิงโชยมาเลย เดี๋ยวต้องเติมน้ำแล้วก็ ปล่อยให้เขาสุกก่อนนะคะ ฝาปิดไว้ก่อนค่ะ นะคะใส่ใส่ผงนัวลงไป ช้อนหนึ่ง ใส่น้ำตาลด้วย สองช้อนชาเล็กๆช้อนเล็กๆเบาไฟด้วย อ่า วานคนสิงคโปร์ซื้อ อ่า ต้นหอมนะคะ ว่าแม่ดาวว่าจะเอามาใส่ ผัดขิงไก่หน่อย เขาก็ซื้อมาจริงๆค่ะ แต่ไม่ใช่ต้นหอม <laughs> เป็นหัวหอม <laughs> อดใส่เลย <laughs> พูดจีนก็แล้ว อะไรก็แล้ว ไทยก็แล้ว โอ้ย เดี๋ยวแม่ดาวลองชิมก่อนนะคะ ถ้าได้ที่ก็โอเคแล้ว หอมมาก ชิมกันนะคะ สุดยอดเลย นี่ค่ะ ต้นหอม <laughs> สั่งซื้อต้นหอมไม่ได้ ได้หัวหอมมา ก็เลยต้องเอาผักชีใส่เอา จะได้ มีสีสันหน่อย เมื่อกี้ ใส่วุ้นเส้นไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ อ่า เอาละค่ะ เสร็จแล้ว เพื่อนๆถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้แม่ดาวด้วยนะคะ เพื่อจะได้มีกำลังใจ ได้ทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ